ตอนนี้กำลังใจจาก เอฟ ซี หนูมีมากมาย
ค่ะ
อย่าทำให้ เอฟ ซี ผิดหวังเด้อ
ค่ะ
ก็ดีใจกับครอบครัวของหมวยเด้อฝากไปถึงครอบครัวคุณคุณแม่จำได้บ่มือแรกที่เจ้ามาฝากข่อยนะมือนี้ข่อยก็ได้เฮ็ดหน้าที่ของข่อยได้ดีที่สุดแล้ว <laughs> เออ
ไป มื้อนี้เพิ่นก็ซื้อกระเป๋ามาฝากนำจ้ะ
เอ้ยสวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้นะครับเป็นวันอีกหนึ่งวันที่น้องหมวยจะได้เดินทางออกจากทุ่งนานะครับเดินทางไปทำงานนั่นแล้วนะครับ วันเธอจะได้ไปทำงานอยู่ที่ร้านจอนนี่แซบนะครับ
จอนนี่แซ่บ
จักมือที่อยู่นี่
สามสิบมื้อกับอีกอาทิตย์หนึ่งจ้ะ
สามสิบมือก็อีกอาทิตย์หนึ่งเนาะ
จ้ะประมาณสามสิบเจ็ดมื้อจ้ะ
สามสิบเจ็ดมือ
จ้ะ
ร่างกายไปไหน
ร่างกายก็ดีขึ้นจ้ะก็
ดีขึ้นหลายเนาะ
จ้าดีขึ้นหลายค่ะสมองก็เริ่มกลับมาปกติแล้วจ้ะ
กลับมาปกติแล้วเป็นบอก
จ้ะ
กลับมาปกติแล้วเริ่มสดใสให้ล่าเริง
จ้ะ
อ่าจากที่มันเคยสมองมันกำลังตอนนั้นเนาะที่ได้รับสารลามีมันมีสารเสพติดอยู่ในร่างกายเนาะตอนนี้ร่างกายพร้อม
จ้ะ จ้ะ ร่างกายพร้อมแล้วจ้ะ
อ่าพร้อมที่จะได้อ่าได้เดินทางออกไปจากทุ่งนานะ
พร้อมที่จะ
อ่าฟังเด้อขอตกลงไอ้จอนนี่เด้อน้องหลาเด้อ
จ้ะ
ต่อจากนี้ไปหนูก็อยู่ในการกำกับดูแลควบคุมของพี่จอนนี่
จ้ะ
ในฐานะพี่ให้โอกาสในในฐานะนี้อยู่ในระหว่างการรักษาร่างกายฟื้นฟูร่างกายฟื้นฟูสภาพจิตใจ
จ้ะ
นะเอาง่ายๆภาษาอ้ายเขาเอิ้นว่าบำบัดหนูอยู่
จ้ะ
แต่หนูจะถูกควบคุมกำกับดูแลของพี่จอนนี่นะ
จ้ะ
ต่อจากนี้ไปหนูจะต้องไปสัมผัสกับผู้คนอีกมากมาย
ค่ะ
นะ จะต้องเรียนรู้การยับยั้งชั่งใจในสิ่งที่ไม่ดีต่างๆ
ค่ะ
พี่จอนนี่ก็จะยังให้หนูยังไม่ให้ใช้มือถือ
ค่ะ
นะเดี๋ยวกับหนูจะได้ไปเจอสังคมอีกสังคมหนึ่งที่เป็น
ค่ะ
คนทำงานนำกันนะ
ค่ะ
แต่ถ้าเลี้ยวน้อยนึง
จ้ะ
มีพฤติกรรมไม่ดีนิดนึงพี่จะต้องเอากลับมาควบคุมไว้ที่นี่เหมือนเดิมนะ
ค่ะ
ตอนนี้กำลังใจจาก เอฟ ซี หนูมีมากมาย
ค่ะ
อย่าทำให้ เอฟ ซี ผิดหวังเด้อ
ค่ะ
เอฟ ซี หนูนี่เยอะมาก เอฟซี
จ้ะ
นี่คือเขาให้กำลังใจน้องสมหมวยหลายแห้งคือเขาอยากอย่างที่บอกอะว่าสังคมเราณเวลานี้เนี่ยปัญหาของผู้ติดยาเสพติดมันมีเยอะแยะมากมายการที่ใครสักคนที่จะเลิกยานะครับประชาชนชาวไทยเขาพร้อมให้กำลังใจ
จ้ะ ค่ะ
มันไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่าคนไทยทั้งประเทศเขาไม่ชอบสิ่งนี้ เขาไม่ต้องการให้มี
ค่ะ
เรื่องราวพวกนี้เกิดขึ้นกับต่อเยาวชนลูกหลานของเขาเมื่อไหร่ที่เยาวชนลูกหลานของเขาพร้อมที่จะกลับตัวกลับใจเป็นคนดีของสังคมของประเทศชาติกำลังใจมันล้นหลามเสมอ
จ้ะ
อย่าให้เขาผิดหวังนะ
จ้ะ
อ่ากะน้องหมวยครับ <laughs> งามขึ้นตัวละสามสิบกว่ามือ
จ้ะ
หรืออยู่อีกก่อนจะสี่เดือนว่าจังขึ้นไป
บ่จ้า
<laughs> เอายกของไปยกของได้ยกซอยอ่าไปโอ้ ยังคือหลายเลยหมวยมึงเอายังไปเนี่ยนี่ฮะ
โอ้ยเสียผ้าจ้า
ฮะ
เสียผ้า
เสื้อผ้าหลายมันนั่นหมดเลยนี่
หลายแล้วจ้า
อืม ไป ไป
เสียไอ้สาธิตแนวนั่นล่ะจ้ะ
อ่า เสือพายสาธิแนนวะไปยกมาอ่า
จ้า
นะครับ เอาเป็นกำลังใจให้กันและกันต่อๆไปนะครับหนึ่งชีวิตที่เขาห่างพ้นจากสิ่งไม่ดีได้ มันคือกุศลผลบุญมากมายต่อ สังคม และต่อประเทศเฮาเนาะครับเนาะ มันบ่เป็นเรื่องง่ายนะครับที่เฮ็ดให้คนคนหนึ่งเลิกยาได้นะครับ มันก็เป็นเรื่องเล่าที่เห็นควรต้องให้กำลังใจกันและกันนะครับเอ่อ มา
ที่นอนเอาไว้ใส่นะจ้ะ
ยัดเขา ทฤษฎียัด
ทฤษฎียัดบ่
ทฤษฎียัดเออ อ่า ยัดเข้าไป ยัดเข้าไป
ยัดไปกล้อง
เขาจะเอาไปกับบ้ามันกับปิวคือเก่าเนาะเอายัดเขานี่ละไปเดี๋ยวเอาตะกร้ามา อืม อืมหมวยนะครับกำลังจะเดินทางอ่ะขอ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องหมวยด้วยนะครับเด้อมีโอกาสผ่านมาอุบลแวะมากินข้าวร้านจอนนี่แซ่บมาส่งรอยยิ้มให้หมวยแน่นะครับให้เพิ่นได้มีกำลังใจในการสู่ชีวิตของเพิ่นนะครับผมก็ให้โอกาสเพิ่นให้งานเพิ่นเฮ็ดอ่าให้เพิ่นได้มีเงินใส่ได้ไปซื้อสอเขียนคิว
จ้า
โอ้ เอาหายกซอยหมวย ที่หอบไปหลายเถอะเว้ย สิมีหมองไว้บ่หมองอยู่ไว้นี่ไอ้ว่าสิมึงไปนอนศาลาได้หมวย
จ้าศาลาได้จ้า
เฮ้อ
ศาลาดีบ่
ศาลาแถวจอนนี่แซ่บน่ะ โอ้ขอไปหลายพุโล จงไว้แน่จักกะตาบ่ได้บ่ยังไงก็เที่ยวเที่ยวมานอนตรงหน้าอยู่
บ่จ้าบ่ บ่ได้จ้าบ่ได้
มันต้องเอาไปเบิดบ่
มันดอกเอาไปเบิดจ้าเครื่องสำอางนู่นกันไปแล้วสองตาแล้วค่ะ
เครื่องสำอางมันบอกว่าซองกระตา เอาเอาไป อืม อืม สมมวย
มันจะปิดอยู่บ่ล่ะอ้าย
ได้ได้ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่เหลืออีกหลายวะ
ยายตาเดียวจ้า
ฮะ
ตานี้บ่เอาดอก
อ่ามาเอามาใส่ในรถนี่ อ่าใส่ใส่ในรถก็ได้ อันนี้เนี่ยถุงเอามาที่ล่ะ ถือมานำเลย จากวันแรกครับนั่งห้องไห้ขี้โมกโปง วันนี้เธอมีร่างกายที่ดีสดใสขึ้น นะครับและก็ได้รับโอกาสดีๆ รวมทั้งกำลังใจจาก เอฟ ซี ผมทั้งประเทศที่มอบให้กับเธอ อ่า สมมวย <laughs> ของแท้เมืองอุดรตัวตึงตัวท็อประดับภูธรนะครับเนี่ยโอ้ย ของแท้ เออ ขึ้นไปนี่อยากได้ผู้บ่าววะ
อยากได้จ้า
ฮะ
อยากได้
โอ้แน่นอนครับมียังอยากจะฝากถึงผู้บ่าวที่เป็นกำลังติดตามวะหมวยเออ
บอกแม่มาขอแล้วจ้าบอกแม่มาขอ
บอกแม่มาขอ <laughs> ได้ยินหรือยังครับผู้ใดอยากเป็นน้องเขยจอนนี่บอกแม่มาขอมานี่มายืนพี่ <laughs> อ่าอยากมีแฟนแล้วนะครับทีนี้อยากมีแฟนนะครับผู้ใดอ่าอ่าอยากได้น้อง สาวพี่จอนนี่นะครับอยากเป็นน้องเขยจอนนี่บอกแม่มาขอ <laughs> ร้านจอนนี่แซ่บนะครับเนาะ
จ้า
อ่าครับกะเป็นกำลังใจเด้อน้องเด้อ
จ้า
ฟังเด้อต่อจากนี้ไปเฮดโตให้ดีเป็นทีมต้องทำตัวให้น่ารักต่อเพื่อนร่วมงานนะ
ค่ะ
การทำงานในทีมการทำงานในองค์กรมันเป็นเรื่องของสำคัญในการใช้ชีวิตร่วมกันในองค์กรนะต้องเฮ็ดโตให้น่ารักมีน้ำใจต่อเพื่อนร่วมงาน
ค่ะ จ้า
นะเฮ็ดโตให้ดีเฮ็ดโตให้น่ารักเด้อ
จ้า
ฟังความไอ้จอนนี่ไอ้มอบหมายงานแบบใดจังใดกับความรับผิดชอบเมื่อไหร่ที่เรามีความรับผิดชอบเราก็จะไม่เป็นภาระของผู้อื่นจำไปเลยนะน้องความรับผิดชอบต่อตนเองความรับผิดชอบต่อเพื่อนร่วมงานความรับผิดชอบต่อสังคมความรับผิดชอบต่อครอบครัวอะไรต่างๆเมื่อไหร่เราขาดตรงนี้ไปเท่ากับว่าเราเป็นภาระนะเพราะฉะนั้นแล้วไอเชื่อมั่นว่าหนูคงจะทำหน้าที่ได้ดีโดยไอจอนนี่จะให้กำลังใจอะไรแนะนำอยู่ตลอดโมดีไอไฮเด้
ค่ะ ค่ะ จ้า จ้า
ไอบริไอบริใจดีขึ้นหน้าตาเนี่ยมึง <laughs> อ่ะฝากเป็นกำลังใจให้สมหมวยด้วยครับเธอพร้อมที่จะเดินทางสู่ร้าน
จ้า
จอนนี่แซบอุบลราชธานีในตำแหน่งพนักงานต้อนรับนะครับพนักงานต้อนรับนะครับผู้ใดเข้าไปเดี๋ยวไอเทียเด้อสวัสดีค่ะมากี่ที่คะรับอะไรคะซกเล็กรับรับเลือดไหมคะปลาเผาไก่ย่างกุ้งเผาหมูนี่เด้ออ่ะ
ลาบขมต้มแซ่บไหมคะ
อ่า
โมแมนว่าเออมานั่งพี่มานั่งพี่ยังเดียวแหละ
นอก เออ ผมเป็นว่าหนูต้องบอกว่า นอกจากในร้านอาหารในนี้แซ่บหมวยก็แซ่บค่ะวันนี้
ว่า
หัวถือขิงคน มีรอยยิ้มสดใสไอ้ก็ดีใจใครก่อนมานั่งห้องไห้แล้วแอลจากเมื่อ
จ้า จ้า
หมูก็จะหอดแล้วเนาะ
หอดอาจารย์ว่ามันตำหรอปันเนี่ย
เฮ้ยน้องเขาอาจจะไปเลิกอยู่ขอนแก่นก็ได้นะก็เป็นกำลังใจให้ทางผู้กับขอนแก่นก็จังฟังถาฟังข่าวจากแม่เพิ่นเอา
จ้า จ้า จ้า
ว่าเพิ่นจะเป็นจังได ได้สิมาเว้าสู่มึงฟังเราได้อาจจะต่อสายให้คุยกับเพิ่น
จ้า จ้า
อ่านะครับอ่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านที่รับชมคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้กับน้องสาวคนนี้นะครับจากวันแรกสู่วันนี้จน เวลานี้ต่อจากนี้ไปเธอก็จะได้ไปรับโอกาสใหม่อีกบทบาทหนึ่งนะครับให้เธอได้ออกไปเรียนรู้ไปบำบัดฟื้นฟูร่างกายไปให้ปรับสภาพจิตใจ ลดภาวะความตึงเครียดนะครับ อ่าก็เป็นแผนการทำงานของจอนนี่ที่มอบให้กับเธอก็ดีใจกับครอบครัวของหมวยเด้อฝากไปถึงครอบครัวคุณคุณแม่จำได้บ่มือแรกที่เจ้ามาฝากข่อยนะมือนี้ข่อยก็ได้เฮ็ดหน้าที่ของข่อยได้ดีที่สุดแล้วนะที่เฮ็ดให้ลูกสาวเจ้าได้มีร่างกายดีขึ้นเฮ็ดให้ร่างกายของลูกสาวเจ้าได้มีรอยยิ้มสดใสขึ้นนะก็จังไดก็ดีใจนำเด้อดีใจกับคุณแม่กับครอบครัวของน้องหมวยนะครับเป็นเวลาเกือบสามเดือนสามสิบมื้อกับหนึ่งอาทิตย์ที่หมวยบ่ได้ติดต่อโลกโซเชียลเลยอ่าบ่ได้ติดอ่าบ่ได้ดูโซเชียลเลยแต่กับจอนนี่ก็ได้บอกเพิ่นอยู่ตลอดว่ากำลังใจจากโซเชียลมอบให้หมวยมากมาย
ค่ะ
อ่าขออนุญาตเดินทางไปขึ้นรถน้องละอ่าหมวยนั่งเอาผาได้เลยมึงเออ
จ้า
ขึ้นไปนั่งนั่งโกโก้ดินั่งโกโก้นั่งยังไงนั่งโกโก้เออหมวยล่าพี่จ๋าก่อนลงมาล่าพี่จ๋าก่อนอ่าไปไปล่าพี่จ๋าผู้เออนี่ ผู้ที่ ขาดไม่ได้เลยครับคือภรรยาผมนะครับคือคนที่ดูแลเธอพี่อิมที่เป็นแม่บ้านทำกับข้าวให้เธอกินนะครับขาดไม่ได้เลยก็คือภรรยาของผมที่ผู้อยู่เบื้องหลังนะหากผมไม่ได้คู่ชีวิตที่ดีมีเคมีตรงกันมีศีลเสมอกันที่พร้อมจะช่วยเหลือชาวบ้านร่วมกันก็คงไม่มีวันนี้นะครับหลายหลายร้อยชีวิตที่มาแต่ใสอีกตกทุกข์ได้ยากที่มาขอพึ่งพาใบบุญ
พี่เอ็มอยู่ไหน
มาพึ่งพาข้าวปลาอาหาร
พี่เอ็มคะ
อ่า ว่าวันดีจ้าพี่จ๋าขอบคุณพี่จ๋า
จ้าขอบคุณค่ะ
ค่ะไปกับทำตัวดีๆได้หนูทุกคน
จ้าเอ้ยคิดห
อ่า
พร้อมไปก็เลย
อดหนูเด้อ
<laughs> อ่า
ไปทุกคน
มื้อนี้เพิ่นก็ซื้อกระเป๋ามาฝากมั้งจ้ะ
เฮ้ยมันมีกระเป๋าเลยตัวนี้
มีกระเป๋าหนูสิใส่เงินเต็มนี่จังสิเมียบ้านน่ะ
แลกเล่นบาทได้แลกเล่นบาทไม่หลาย
<laughs>
อ่าครับนี่คือภรรยาของผมนะครับผู้ที่ดูแลน้องหมวยและก็อดีต
ที่ขาดไม่ได้คือน้าอิ่มนะคะ
นายเอ็ม
อ่าน้าอิ่มด้วยและหลายๆหลายๆปีที่ผ่านมา สามสี่ ปีที่ผ่านมาที่หลายๆชีวิตที่เข้ามาพึ่งพาผมครอบครัวผมเบื้องหลังความสำเร็จเบื้องหลังของความสุขเบื้องหลังของหลายๆชีวิตก็คือภรรยาคนนี้นะครับที่ที่เธอก็ยืนเคียงข้างสามีผมเอาง่ายผัวบอกยังเมียก็เห็นน้ำผัวบอกว่ารับหมอนี่เด้อเท่าเมียกับเตียงบอลยูมันนอนให้นะครับวันนี้ก็ขอบคุณภรรยานะครับขอบคุณ หลายๆคนนะครับเนาะเฮ็ดให้หมวยหมวยก็จะเฮ็ดให้พี่จ๋าเสียใจเด้อก็บ่เป็นหยังเท่าเดี๋ยวเขาจะพาน้องกลับมานอนอยู่เรื่อยๆขันมันดื้อก็สิเอามันลงมูลเท่านั้นแหละ
จ้า จ้า
<laughs> ขอทุกท่าน โชคดีมีชัยครับฝากติดตามนะครับว่าเพิ่นไปฮอดล้านจอนนี่แซ่บเพิ่นจะเป็นจังไดนะครับเนาะสมหมวยมาแต่ไสอีกอุดรธานีครับมิสแกรนด์อุดร <laughs> ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ